สวัสดีค่ะ นกโตโยต้าชัวร์บางนานะคะ สาขาบางนานี่อยู่ตรงถนน บางนาตราดกิโลเมตรที่ 9.5 นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะขายรถนะคะ สามารถมาตีราคากับเราได้นะคะ หรือว่าไปตีที่ไหนมาแล้วไม่จบ สามารถในกรณีอีกอย่างก็คือว่าสามารถฝากจอดขายได้นะคะ เรามีที่จอด ให้ที่แบบกันฟ้ากันฝนได้เลยนะคะ ที่จอดดีแล้วก็มีที่เก็บกุญแจอย่างดีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมีรปภ.ดูแลให้ด้วยนะคะ ส่วนที่มาจอดของเรานี่คือเราก็จะตรวจเช็คสภาพที่จะพร้อมขายนะคะ ถ้าเกิดในกรณีลูกค้าฝากขาย แล้วก็เรามีเซลล์ทั้งหมดประมาณ 35 คนนะคะ เป็นพนักงานขายทั้งหมดเลยนะคะ สามารถขายรถของคุณได้นะคะ แล้วก็สถานการณ์แบบว่าลูกค้ามีติดตาม สามารถติดตามรถคันของคุณได้ว่า ตอนนี้มีคนมาสอบถามไหม ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีติดตามของเพจของแต่ละคนเซลล์ 35 คน ก็จะมีคนติดตามประมาณเป็นแสนคนนะคะ แล้วก็จะมีเพจหลักก็คือเป็นเพจของบริษัทด้วย มีคนติดตามของเพจบริษัทประมาณไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะคะ ข้อมูลจากการขายรถเนี่ย จะมีเข้าถึงพนักงานทุกคน จะรู้รถว่ารถของคุณน่ะ อยู่สถานะไหน มีใครมาติดต่อบ้างหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยมีความคืบหน้าให้แก่ลูกค้าได้รับทราบในการที่จอดฝากขายรถนะคะ แล้วก็จะได้ราคาตามที่ลูกค้าต้องการตรงนั้นด้วยนะคะ ความปลอดภัยมีให้เสมอนะคะ ถ้ายังไงถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ นกโตโยต้าชัวร์บางนานะคะ กิโลเมตรที่ 9.5 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ